บีค่ะ ยุวดียืนนาน ตำแหน่ง Accounting Assistant ของโรงแรม B2 ค่ะ จุดเริ่มแรกของการร่วมงานกับ B2 นะคะ ตอนแรกบีก็เหมือนนักศึกษาที่จบใหม่ทั่วไป ก็มองหางานที่มั่นคงให้กับตัวเอง จนวันหนึ่ง B2 ก็เปิดโอกาสให้บีได้เข้ามาร่วมงาน จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 5 ปีแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงงานบัญชีหลาย ๆ คนคงคิดว่าบีจะต้องเจอกับเอกสารกองโตๆหรือจะต้องนั่งเครียดอยู่หน้าจอคอมทุกวันนะคะ แต่ด้วยระบบโครงสร้างของโรงแรม B2 ที่มีการนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาใช้นะคะ ก็ทำให้ B สามารถเชื่อมต่อกับทุกสาขาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สรุปงานบัญชีได้ง่ายขึ้นนะคะ B ได้เรียนรู้โปรแกรมใหม่ ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ อยู่เสมอ B2 เปิดโอกาสให้ B ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอเลยค่ะ โอกาสที่จะได้ร่วมงานกับองค์กรที่เติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้อย่ารอช้า มาร่วมงานกับเราสิคะ